สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ว่าคุณกับเขาจะจบกันจริงๆหรือยังนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ เรามาดูกันว่าเอ่อตอนนี้พลังงานของชาวธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างเอ่ยในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะห้าดาบก็ปัญหาตอนนี้มันเป็นการทะเลาะกันมันแบบเหมือนกับห่างกันไปงอนกันไปบอกเลิกบอกลากันไปอะค่ะเอ่อด้วยความไม่เข้าใจกันนะคะ Queen of Wands แต่ตัวชาวธาตุน้ำเองอะเรื่องของใจแล้วก็คือยังมีใจให้กับเขาอยู่ดียังรักเขาอยู่ดีค่ะ เก้าดาบก็เหมือนกับเครียดอะค่ะกับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ The Emperor ค่ะในตรงนี้คุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะถ้าแบบได้พูดได้ตัดสินใจอะไรแล้วมักจะเป็นไปตามนั้นแล้วคุณก็กลัวด้วยว่าเขาจะตัดสินใจที่จะยุติมันจริงๆหรือตัวเขาเองอะค่ะเป็นคนที่ไม่ง้อคนแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าทิฐินะในตรงนี้มันก็ทำให้ชาวธาตุน้ำรู้สึกหวั่นใจอะค่ะ The Tower หกไม้ Queen of Cup นะคะด้วยสถานการณ์นะคะบอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะชาวธาตุน้ำด้วยพลังงานพื้นดวงแล้วเป็นไปได้สูงมากๆว่าคุณกับเขาจะมีการกลับเข้ามาคุยกลับเข้ามา return กลับเข้ามาเคลียร์ใจกันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะในตรงนี้เหมือนกับว่าคุณไม่คาดว่าเขาจะกลับคุณไม่คาดว่าเขาจะง้อแต่เขาจะกลับมาง้อคุณค่ะ สี่ไม้ ยังเลือกที่จะเอ่อยังไงแล้วชาวธาตุน้ำยังเลือกที่จะมั่นคงกับเขาอยู่ยังไม่ได้เลือกที่จะตัดใจจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่ายังรอให้โอกาสเขายังรอจังหวะยังรอโอกาสที่จะคุยที่จะเคลียร์ใจกันค่ะ Page of Swords เนอะความทิฐิความดื้อความรั้นความไม่เข้าใจกันเพราะว่าต่างคนต่างเอาชนะกันค่ะ Eight of Swords ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขามันก็ไม่ได้ราบรื่นเนาะมันก็เหมือนเป็นไม้เหมือไม้ไม้เบาไม้เมากันนะคะเหมือนกับว่ามันเหมือนต่างคนต่างเอาชนะกันต่างคนต่างมีจุดยืนของตัวเองต่างมีอีโก้ของตัวเองอะในตรงนี้มันก็เลยทำให้แบบ พอเอาชนะกันแล้วต่างคนต่างดื้อดึงเอาแบบตัวเองเป็นใหญ่อะค่ะในตรงนี้มันก็เลยจะทำให้ไม่เข้าใจกันแล้วมันเหมือนกับว่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนาะที่บอกเลิกบอกลาหรือว่า ห่างกันไปงอนกันไปไม่พูดกันหรือว่า อ๋อเขาเรียกอะไรอะทิ้งระยะหรือเอ่อสเปซนะคะจะตัดสินใจนะคะว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีไหมเนาะมันก็เหมือนกับในช่วงเวลานั้นเป็นการใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจเอ่อระหว่างคุณกับเขาอะค่ะโอเคค่ะเรามาดูนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่เอ่ย Eight of Swords เหมือนที่ผ่านมาเขาก็รู้อะค่ะว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขามันไม่ได้ราบรื่นเนาะ มันเหมือนกับ เขาก็คิดอะว่าคุณหัวดื้อหัวรั้นน่ะ มันเหมือนกับ เอ่อ ในฝ่ายเขาเขาก็คิดว่าเขาพยายามที่จะปรับกับคุณน่ะ แต่ว่าบางทีบางครั้งคุณก็ดื้ออะค่ะ ในบางข้อในบาง เอ่อ ในบางอย่างที่ เอ่อ เขาต้องการให้คุณแบบยอมๆเขาบ้างอะเนาะ ในตรงนี้ค่ะ เพราะ Page of Swords ขึ้นมาแล้วมันเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น เป็นคนที่มีเสน่ห์แหละ แต่ก็อีกแนวหนึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นคนดื้อๆอะค่ะ Nine of Pentacles เนาะ เขาก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่นะ สองไม้ก็ยังมองหาโอกาส แล้วก็ยังอยากที่จะปรับความสัมพันธ์กันอยู่ค่ะ แปดไม้ขึ้นมานะ มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขาก็ใจอ่อนเหมือนกัน เขาก็ยังรักคุณอยู่อะค่ะ สามเหรียญเนาะ ยังไงเราก็ยัง ผูกพันอะ ความผูกพันยังอยู่ The The Emperor ค่ะ ตัวตนของเขาเนาะ พลังงานขึ้นมาชัดเจนค่ะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้แหละ เป็นคนที่แบบไม่อยากให้ใครมาดื้อใส่ ไม่อยากให้ใครมาเอาชนะอะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ Page of Wands นะคะ ในตรงนี้ความผูกพันที่มีมาระหว่างคุณกับเขา เขาก็ยังไม่สามารถที่จะ ตัดใจจากคุณได้เช่นกันนะคะ Nine of Wands กำลังตัดสินใจกำลังคิดค่ะ King of Wands กำลังคิดกำลังตัดสินใจที่จะกลับมา เอ่อเขาเรียกอะไร กลับมาเคลียร์ใจ กลับมาพูดคุยกันใหม่อะค่ะ ในตรงนี้เนาะ เขายังอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Queen of Swords ค่ะ สิบถ้วย สิบไม้ Eight of Pentacles นะคะ อ่า เดี๋ยวจะมีการตัดสินใจกลับมาเคลียร์ใจกัน แล้วก็ยังแบบ ยังคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่จริงจังค่ะ แม้กระทั่งเหมือนกับ เอ่อ มันก็ยังไม่ได้ราบรื่นเนาะ มันก็ยังมีปัญหาที่ยังระหองระแหงกันอยู่อะ แต่ก็พยายามที่จะ เอ่อ จับมือกันให้มั่นๆ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะ เอ่อ ปรับความเข้าใจกัน พยายามที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้อะค่ะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะยังไงแล้วพลังงานความรักยังอยู่ค่ะ พลังงานของสี่ดาบขึ้นมานี่ก็เหมือนกับว่า มันเหมือนกับเวลาที่ทะเลาะกันอะ มันก็ มันก็คิดไปถึงว่า เอ๊ะ จะต้องใช้ความอดทนแค่ไหน หรือว่าจะต้องปรับอะไรยังไง เหมือนต่างคนต่างเข้าข้างตัวเองอะค่ะ มันก็เลยเหมือนยังมีปัญหากันอยู่นะ มันยังไม่ลงตัว เพราะว่ายังห้าดาบยังขึ้นมาอยู่ สี่ดาบยังขึ้นมาอยู่นะคะ เจ็ดถ้วยก็ยังคงคิดเยอะคิดมากอะค่ะ The Moon ยังมีความไม่สบายใจอยู่เนาะ ชาวธาตุน้ำเป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วอะค่ะ ในตรงนี้เวลามีปัญหาขึ้น เวลาเกิดปัญหาขึ้นตัวชาวธาตุน้ำเองอะ ถึง อ่า ปากอาจจะแข็งเนาะ อาจจะแบบเลิกก็เลิกจบก็จบนะ แต่จริงๆแล้วในใจอะค่ะ หวั่นใจกังวลใจกลัวว่าจะจบจริงๆแล้วก็เก็บมาคิดเก็บมาเครียดเนาะ อืม บางทีบางครั้งทำให้นอนไม่หลับนะคะ ในตรงนี้ เก้าถ้วยค่ะ ตามมาด้วยห้าเหรียญ ในตรงนี้ค่ะ ในความมั่นใจตัวเองทั้งของชาวธาตุน้ำหรือว่าเป็นของตัวเขานะ ที่เหมือนกับว่าคิดว่าเออตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์ตัวเองเป็นคนมีความเพียบพร้อมในตรงนี้ค่ะ แล้วมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออทำให้ อาจจะมีความมั่นใจในระดับหนึ่งแหละว่าเขาไม่กล้าทิ้งคุณหรือคุณไม่กล้าทิ้งเขาในตรงนี้พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มันก็เหมือนกับว่าในตรงนี้ ต่างคนต่างเอ่อคิดว่าตัวเองมีดีอะแล้วมันเหมือนกับ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกอะค่ะ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้อยู่ร่ำไปเนาะยังไงเราต้องคุยต้องเคลียร์ใจกันเราต้องปรับตัวเอ่อถ้ายังรักกันอยู่ค่ะ ต้องปรับตัวเข้าหากันเนาะห้าเหรียญขึ้นมาค่ะ บางทีบางครั้งชาวธาตุน้ำก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่วิ่งตามความรักอยู่เพียงฝ่ายเดียวแล้วรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าเป็นคนที่ต้องยอมปรับในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับว่าอยากที่จะให้เขาได้ปรับ อยากที่จะให้เขาได้แบบว่าเออเป็นฝ่ายมาง้อคุณบ้าง เป็นฝ่ายมาปรับเข้าหาคุณบ้างเนาะ แต่บางครั้งบางทีในตรงนี้ต้องหาเวลาหาโอกาสคุยกันค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหามันคืออะไร จริงๆแล้วเขาต้องการอะไร คุณต้องการอะไรเนาะ ในตรงนี้ค่ะ บางทีบางครั้งมันก็เหมือนกับว่า ถ้ายังไม่ได้คุยกันอ่ะ มันก็มันต่างคนต่างคิดนะคะ มันก็ยังไม่เข้าใจกันเนาะ ยังไงแล้วก็หาโอกาสเคลียร์ใจหาโอกาสที่จะคุยกันนะคะ เอ่อมันยังความสัมพันธ์ยังถือว่าทั้งคุณทั้งเขายังมีใจให้กันอยู่อะค่ะ ยังไม่ได้คิดที่จะ move on กันแบบจริงจังเนาะ ค่ะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้ว เขายังตัดใจจากคุณไม่ขาด แล้วคุณก็ยังตัดเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคู่ของชาวธาตุน้ำนะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ความสัมพันธ์กลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ